ไม่แม่นไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่นะครับ
เออ
อ๋อ
คนที่เข้าวัดเข้าวาดิมันจังพร้อมเพียบพร้อมทุกอย่างก่อนจิตเราพร้อมเป็นศรัทธาจิตเราเป็นพร้อมพูดหาทางความสงบ
ครับ
เเราไม่อยากวุ่นวายกับชาวภายนอกต่างๆเรากลับไปภูมิลำเนาไปบ้านไปช่องเราก็เก็บตัวอยู่ทำงานทำที่ของเราไม่อยากวุ่นวายอย่างนั้นเออก่อนเออ
ครับ ต้องต้องทำลักษณะอย่างนี้นะครับ
อย่างนั้นล่ะ โบราณท่านจึงบอกว่าออกจากวัด สมัยท่านเขาโบราณเขามาจำศีลนะเนาะ
ครับ
ออกจากวัดเขามาอยู่บ้านหรอกใช่ไหมไปถึง บ้านเขาก็ออกทุ่งไร่ทุ่งนาเขาไปตาม
ไปทำไร่ทำนาตามปกติเข้าไป
เออตามปกติของเขาไปล่ะ วันจากวันศีลวันพระไปเลยแล้วเขาลาศีลลานั่นออกไปแล้วเขาก็ เข้าไร่เข้าสวนเข้านาเขาใช่ไหม
ครับ
คนเก่าๆอ่ะ ไม่ชอบวุ่นวายดอก
คนโบราณเขาก็ปฏิบัติอย่างนี้มาเรื่อยนะครับ
อืมเออเออ เขาก็ไปอยู่ทางไร่ทางนาเขาออกจากวัดกิน ข้าวกินปลาเสร็จแล้วเขาก็รีบกลับบ้านลาพระลาสงฆ์กลับบ้านเขาก็ ออกทุ่งไร่ทุ่งนาของใครของมันใช่ไหม
อืม
มองเห็นแต่เสียกระท่อมของใครมีฟืนมีไฟควันง้อมไปแล้วก่อนนะ
อืม
เออ
เขาเขารู้จักปฏิบัติมาอย่างนั้นมันก็ถึงถึงอยู่อยู่กันได้
มันจึงอยู่กันสงบอ่ะ
สงบนะครับ
เออแต่ก่อนนะ
อืม
ไม่ได้ไปนั่งลบเร็วโพพาไม่ได้ไปนั่งคุยนั่งจาอะไรกันมากอ่ะใช่ไหม
ครับ เรื่องก็ไม่เกิดเรื่องเรื่องวุ่นวายต่างๆไม่เกิด
เรื่องก็ไม่เกิด อ่าผู้หญิงเนี่ย
ครับ
ถ้าไปรวมกันสี่คนห้าคนนะไม่เอาเรื่องอื่นๆนะ จะไปกล่าวแต่เรื่องคนนั้นคนนี้นินทากันคนนั้นคนนี้
เออ ครับ
ผู้ชาย สิบคนยี่สิบคนก็ไม่มีอะไร
ครับ
มีแต่กินแต่ดื่มจริงอ่ะ
อืม
นี่แล้วมันเลยวุ่นวายมันไม่เหมือนแต่ก่อนนะใช่ไหม
ครับ
แต่ก่อนนี่เขาออกจากนู่นจากนี่ไปทำบุญเสร็จแล้วเขาก็รีบไปไล่ไปนาเก็บมีดเก็บขวานเข้าไปออกไป
อืม
เขาก็บอกค่ำมาเขาจึงเข้าบ้านนะใช่ไหม
ครับ
ค่ำมาเขาก็เข้าบ้าน แกล้งมายังไม่ใช่ถึงวันพระเขาก็ไปแล้วเออ
อืม
มันไปอย่างนั้นนะ ลูกเมียก็มาทำบุญตักบาตรสามี ลูกเต้าต่างๆผู้ชายคนหนุ่มคนเด็กพอไปก็ดึงออกไล่ออกนาไปแต่เช้าใช่ไหม
ให้ให้ให้เข้าไปทำงานซะ
อืม อ่า ไม่ให้ไปกินไปเที่ยว
ครับ
นี่นะ อ่ามันเป็นอย่างนั้นนะคนแต่ก่อนมันจึงอุปนิสัยของบุคคลมันคนละอย่างเลยนะ
เนี่ยมันทำอย่างนี้มันถึงจะสงบแล้วก็เกิด
อ่า
เกิดงานเกิดอะไร
แต่ก่อนนะลูกเขาไม่ดีอ่ะ
ครับ
เขาก็ตีใช่ไหม
ครับ
คนแต่ก่อนนะ เดี๋ยวจะตีไม่ได้
<laughs>
เออ
ตีตีไม่ได้เลยอะนะ
คนเรา หลวงปู่นี่ไม่ใช่ว่าหลวงปู่ว่านั่นนะพ่อเนี่ย เอ๊ะท่านดอกหลวงปู่นี่ก็ได้ดีเพราะไม่เลี้ยวท่านดอก
เนาะ
อ่า ไม่เลี้ยวเราเรามันมีความทรงจำมาตลอดชีวิตของเราเลยก็ว่าใช่เลยนะ
ครับ
ดีเพราะไม่เลียวจากพระอาจารย์อาจารย์นั้นสอนอาจารย์นี้สอนมาก็ว่าใช่เลยนะ
อืมเขาก็ใช้ใช้ไม้เรียวเนี่ยนะครับสั่ง
อ่า เออเรามีไม่เลียวเนี่ยเรามีความทรงจำเราจะไม่ไปทำผิดอีก
อืม
ว่าใช่ไหมเราเรากลัวเขาตี
ครับ <laughs>
<laughs> ทุกวันนี้ คนดีโดยเอาเงินซื้อ
อืม
ก็ใช่ไหมนะ
ครับ
ซื้อผิดทางก็ผิดไปใช้ใหญ่เลย
อืม
ถ้าซื้อไม่ผิดทาง ไม่ตามใจเกิน
ครับ
ให้พอแค่ค่าใช้
อืม
ก็ดีใช่หรอก
ก็ดีนะครับ
แต่คนที่ ทุ่มเทลูกๆว่าลูกสงสารลูก สงสารลูกผิดทางอ่ะนะใช่ไหม
ไปตามใจลูกมากมั้ง
เออตามใจลูกมากสงสารมันทำไม
ครับ
ถ้าเราสงสารมันต้องดัดนิสัยมันตีเถอะหรอกหลวงปู่ว่า
อืมต้องต้องสอนต้องต้องรู้จัก
เออ ต้องสอนต้องพามันทำนู่นทำนี่ต้องไม่ลาเลิกจากโรงเรียนมา
อืม อืม
ต้องดึงตัวมันออกไปทำนู่นทำนี้ทำนู่นทำนี้ไปก็ว่าใช่ไหมเนาะ
ครับ
อืม ทุกวันนี้เขาไม่เอาอย่างนั้นหรอก เขาไม่อยากให้ลูก
<laughs>
ตกน้ำตกโคลนเลยตีนไม่ได้ต้องตกโคลนตีนก็ไม่ต้องเหยียบดิน
โอ้ได้ มันก็ทำอะไรไม่เป็นนะนะ
ไม่เป็นแล้วทีนี้ วันนี้มาโทษว่าบุญวาสนาของตัวอีกนะ
โอ้ไปโทษไปเกี่ยวกับเรื่องบุญเรื่องกรรมเรื่องวาสนาอีก
เออ เรื่องกรรมเรื่องบุญของตัวเอง หลวงปู่ที่บอกว่าไม่จริงหรอก
อืม
เราสอนมันมาตั้งแต่บ้านต้นมันก็ต้องไปบ้านต้น
ครับ
ลูกอ่ะ ทีนี้ตัวเองมาตามใจมันลอยปล่อยไปตามผัก ตบชวา มันก็ไหลไปตามเรื่องของผักตบชวาเด้
เออเนาะอ๋อ
มันจะเวลาไหนมันจะได้เกาะ ที่ดีมันยังไม่รู้เลย เออ
เขาถ้าเขาไม่ทำเองอะไรเองเขาก็ช่วยตัวเองไม่ไม่ได้นะ
ช่วยไม่ได้สักทีแล้ว
ครับ
ทีนี้ก็ว่าลูก ไปหาลูกหาผัวหาลูกหาเมียให้ เอาละเขาเที่ยวมาขอตัวเองกับว่าอีกแล้วนะ โอ้ยยังไม่วิดพ่อวิดแม่มันจะไปวิดอะไรมันทำอะไรไม่เป็นนะ มันก็ต้องมาเจาะไส้เจาะพุงพ่อแม่อยู่ตลอดที่ที่เดียว
เนาะ <laughs> เป็นเช่นนั้นนะ
อืม อืม กูไม่ได้เจาะมากกูก็ต้องเจาะน้อยกูไม่ได้เจาะน้อยกูก็ต้องเจาะมากโดยเช่นนี้แล้วเนี่ย ก็หาว่าลูกก็ดีนะ เวลาเขาเอาของกินน้อยๆนี่ได้มาให้นะคนที่เจาะมากๆนะ หนีไปอยู่ไกลๆนานๆเขามา เอาอะไรมาให้นิดๆหน่อยๆเนี่ยโอ้โหคนที่ไปอยู่ไกลเนี่ยดีมากเลย
<laughs>
<laughs> คนที่กินอยู่ทุกวันนี่บ่นให้ทุกวัน
เออบ่นบ่นให้ตลอด
เออ อืมอะไรก็ไม่ถูกใจ
<laughs> ครับ
แม่สนองน้องหมูว่า คนนี่ทำไมคิดผิดผิดที่เรา คนอยู่ใกล้ตัวเองนี่สนุกใช้ สนุกใช้ลูกคนที่ดี คนที่ไม่ดีนี่เขาไปอยู่ไกลๆนานๆมาเนี่ยโหชมเชยเขามากเลยทีเดียว <laughs>